สวัสดีค่ะ สแตมนะคะ สถาปนิกฝ่ายการตลาดของบริษัท Bangkok Bab Plan ค่ะ วันนี้เราอยู่กับคำถามที่ว่าถ้างานก่อสร้างบกพร่องหรือไม่ครบหลังจากส่งมอบงานไปแล้วนะคะ สามารถเรียกร้องให้ผู้รับเหมาเข้ามาแก้ไขหรือทำเพิ่มเติมได้ไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ ได้ค่ะ แต่ก็ต้องแยกเป็น สาม กรณีนะคะ กรณีที่ หนึ่ง ก็คืองานบกพร่องหรือเสียหายค่ะ เจ้าของบ้านสามารถเรียกร้องให้ผู้รับเหมาเข้ามาแก้ไขได้ค่ะ โดยทั่วไปนะคะจะมีระยะเวลาการรับประกันกำหนดไว้ในสัญญาค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปทั้งในเรื่องของ detail การก่อสร้าง แล้วก็แต่ละบริษัทกำหนดค่ะ กรณีที่สองนะคะคืองานไม่ครบ ถ้าในสัญญาระบุไว้ว่าเจ้าของบ้านจะได้รับสิ่งต่างๆที่ระบุไว้ในสัญญาอย่างเช่น มีงานแถมตรงนี้แต่เมื่อส่งมอบบ้านไปแล้วกลับไม่ได้ ก็จะต้องเรียกร้องให้ผู้รับเหมามาทำให้ครบ โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดผู้รับเหมาก็จะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ กรณีที่สามนะคะคือกรณีงานเพิ่มค่ะ ก็คือว่า detail งานก่อสร้างเนี่ยเพิ่มเติมเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านเองไม่ได้ระบุอยู่ในสัญญานะคะ ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือเจ้าของบ้านค่ะ โดยทางผู้รับเหมาจะทำเป็นสัญญางานเพิ่มแล้วก็เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากเจ้าของบ้านค่ะ สรุปเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นกรณีงานบกพร่องเสียหายหรือไม่ครบ ผู้รับเหมาจะเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ ส่วนในกรณีที่เป็นงานเพิ่มก็จะมีสัญญาค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เจ้าของบ้านก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับงานออกแบบหรืองานสถาปนิก สามารถส่งคำถามไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Bangkok Bab Plan จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากทางเราค่ะ